ทำประกันทุนเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอนะครับวันนี้อาร์ตก็มีสูตรนะครับผมในการทำประกันชีวิตนะครับผมโดยทุกท่านครับเอารายได้ของทุกท่านตั้งนะครับผมคูณ 10 เท่าครับ อันนั้นคือสิ่งที่คุณลูกค้านะครับผมทุกท่านเนี่ยจะต้องวางแผนไว้นะครับว่าเฮ้ยมรดกเท่านี้เพียงพอแล้วใช้สูตรนี้นะทุกท่านนะครับมันจะครอบจักรวาลเลย ทุกท่านไม่ต้องไปซื้อแบบประกันแบบหลาย ๆ เล่มเพิ่มเติมเลยเพราะว่า 10 เท่าของรายได้เนี่ยมันเพียงพอแล้ว ยกตัวอย่างเช่นนะครับทุกท่านมีรายได้ปีละ1ล้านบาท 10 เท่าของรายได้ต่อปีเท่าไหร่ครับผม 10 ล้านบาท 10 ล้านบาทเพียงพอนะทุกท่านนะแล้วไอ้10 ล้านเนี่ยมันสำคัญยังไงมันสำคัญคือให้คนข้างหลังในลูกและภรรยาเนี่ยทุกท่านอยู่ต่อไปได้ 10 ปีแบบสบายๆเนาะให้เขาได้ตั้งหลักให้เขาได้วางแผนนะครับให้เขาได้เตรียมการนะครับผมแล้วถามว่าน้อยกว่า 10 เท่าได้ไหมครับอย่าต่ำกว่า 3 เท่านะทุกท่านเนาะ3เท่าคือ 3 ล้าน 3 ล้านเนี่ยโดยปกติแล้วนะครับผมอยู่ได้ประมาณสัก 2 ปี 3 ปีเนาะ3 ปีนะครับแต่ว่าบางทีเนี่ยยังไม่ทันตั้งหลักได้เลยทุกท่านเงินหมดแล้วนะครับผม3 ล้านเนี่ยเผลอๆเนี่ยมันน้อยไปนะครับผม3 เท่ามันน้อยไปนะถ้าให้ปลอดภัย 10 เท่าก็คือรายได้ต่อปีเท่าไหร่ครับผม1 ล้านบาทนะคูณ 10 เท่าก็คือ 10 ล้านบาทใครรายได้ต่อปี 3 ล้าน 10 เท่าก็คือเอ้ยรายได้ต่อปี 300,000นะพูดผิดนะ300,000 10 เท่าก็คือ 3 ล้าน ทุกท่านครับเตรียมอย่างนี้ไว้แล้วครอบครัวปลอดภัยแน่นอน แล้วก็อาจจะแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับไม่ต้องซื้อประกันที่มันโอเวอร์มากๆนะครับเอารายได้ต่อปีคูณ 10 เท่าเพียงพอเลยนะครับผม